สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ เช้าวันที่ 12 มกรานะครับ วันนี้เจอกับ VIOS Ivory S นะครับ ตัวท็อป คันนี้เป็นปี 05 นะครับ ไม่เสียเวลาเริ่มกันเลยครับ เช่นเคยครับ รถซื้อเข้ามา จะไม่มี รถชนรถติดแก๊สนะครับ คันนี้ไม่มีติดแก๊สนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เจ้าของเดียวครับ มือเดียว ดูเส้นขอบเส้นสันนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้ใหม่มากครับ กริบเลย ไมล์วิ่งเพียงแค่ 160,000นะครับ เดี๋ยวเราให้ดูโดยรอบก่อน นะครับ ให้ดูโดยรอบ เรามาดูตะเข็บสิ โอเค ตะเข็บเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ รถไม่เคยคว่ำ โอเค เห็นไหม มันย้อนแสงหน่อย โอเค นะฮะซอกประตูไม่เคยแกะนะครับ ซอกเดิม อันนี้ก็เป็นซอกเดิมนะครับ โอเค ที่สอง โอเคนะครับเม็ดอาร์คอยู่เหมือนเดิมนะครับ ครบถ้วน นะครับ มี ริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับขนแมว บ่งบอกให้เห็นว่า ยังไม่เคยทำสีนะครับเดี๋ยวเราเก็บให้ครับ เดี๋ยวให้ดูโดยรอบก่อนนะครับ จะพยายามไม่ให้ย้อนแสงนะครับพอดีแสง เข้าพอดี ครับ สวยครับคันนี้ สวยจัดจริงๆครับสภาพดีมาก มันแน่น โอเค ครับอยู่ครบนะครับเม็ดอาร์ ครับ อันนี้ก็เช่นเคยนะครับซอกในไม่เคยแกะ ครับยังฝุ่นอยู่นะครับ ดูซอกในนะครับซอกในไม่เคยแกะ โอเคครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ โอเคให้ดูโดยรอบ ก่อนนะครับ สีสวยครับสีสวยสีสันสวยงามมีริ้วรอยบ้าง นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูห้องเครื่องกัน ติดเครื่องเลย เช่นเคยครับชึ่งเดียวติด รถเพิ่งเข้ามาเมื่อคืนนะครับยังไม่ได้ล้าง ถ่ายกันเรียวๆก่อนนะครับ เช่นเคยครับคันหน้าเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ อยู่ครบนะครับ คันหน้าเดิมทุกชิ้นนะครับ แก้มข้างไม่เคยแกะนะครับ ไม่เคยแกะ นี่เป็นครับ ทุกชิ้นนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สครับผม ไม่ดันควันไม่ไหลนะครับเมื่อเช้าขับไป ข้างนอกมา เครื่องยังร้อนอยู่เลยนะครับ เครื่องก็ไม่เคยเปิดนะครับ น็อตเครื่องยังเหมือนเดิม อันนี้ไม่เคยเปิดเครื่อง แผ่นเพจ มีครบนะครับ มีครบครับฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเดิมอยู่นะครับมีตาโตโยต้า อันไหน โตโยต้านะครับโอเค ถูกต้องตรงกันนะครับ โอเคทีนี้ เรามาดูหลังรถกัน โอเค หลังรถสวยงามครับ เริ่มที่ฝากระโปรงก่อนจะเห็นไหมโอเค ฝากระโปรงโตโยต้านะครับฝาเดิมนะครับ น็อตไม่เคยแกะนะครับน็อตฝากระโปรงหลังไม่เคยแกะ ไล่ดูเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ หลังไม่เคยโดนชน นะครับ ข้างนี้เห็นชัดไหมครับย้อนแสงหน่อยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ ไม่เคยโดนชนเหมือนกัน ท้ายสวยครับ ซุ้มยางอะไหล่ ครับ สีเดิมนะครับเดี๋ยวซูมโฟกัสชัดๆนะฮะ สีเดิมไม่เคยทำสีไม่เคยชน โอเค ทีนี้เรามาดูภายในกัน ต่อ โอเค ภายในคันนี้ เป็นสีครีมลายไม้นะครับ เป็นตัว Ivory ท็อปสุด สวยงามมากครับ ให้ ท่านผู้ชมดูเลยครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลดีครับ ผมไล่ให้ดูช้าๆนะครับ แผงลายไม้ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ คราบความสกปรกไม่มี ดูสภาพเบาะนะครับ โฟกัสให้ <laughs> สภาพเบาะสวยงามครับ เบาะหลังนะครับ สวยงาม เนียบเหมือนรถใหม่ครับ อันนี้หนังเดิมนะครับ ไม่ได้หุ้มใหม่ครับ เป็นเบาะเดิมอยู่ หลังคา สวยงาม เรียบร้อยสะอาดนะครับ หลังคา ไม่มีอะไรครับ บังแดดนะครับ อยู่ครบ รถ วิ่งเพียง 160,000นะครับ วิ่ง150,000กว่านะครับพอดีเมื่อคืนผมวิ่งมาก็เลยกลายเป็น160,000นะครับ ใหม่มาก วิทยุ เดิมจากโรงงานเลยครับ ใช้งานได้นะครับ เสียงดีมาก โอเคครับ เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ครับโอเค พวงมาลัยครับพวงมาลัย ให้ดูด้วยนะ ไม่มีริ้วรอยการเสื่อมสภาพ ยางหลุดลุ่ยขุยอะไรไม่มีนะครับ แผงปุ่มกดด้านข้าง ยังไงครับ แผงเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนใหม่ ไม่มีริ้วรอยเลยครับ สวยงาม นี่ครับตัวท็อป นะครับกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟสปอตไลท์ นะครับโอเคครับ ครบถ้วนครับ ลูกค้าท่านใดสนใจ รีบกดนะครับ ตัวภายในสีครีมไอวอรี่สภาพ เกือบ 100% แบบนี้ หายากมากครับ นานๆจะมา คันหนึ่งในสภาพแบบนี้ ลูกค้าท่านใดเชิญครับ อยู่ไม่นานเช่นเคยครับ ขอบคุณครับและสวัสดีครับ